ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับ ความเป็นมาของพระแก้วมรกตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเท่าที่ผมได้สืบค้นมานะครับเท่าที่ จะหาหลักฐานเพิ่มเติมมาได้นะครับก็อาจจะแตกต่าง ไปจากมุมมองของท่านอื่นๆไปบ้างนะครับอ่ะก็ลองมาฟังดูนะครับ อ่าพระแก้วมรกตนั้นผมสันนิษฐานว่าน่าจะสร้าง อ่าราวๆสักพุทธศตวรรษที่สิบห้า สิบหกนะครับ อ่า ประมาณนั้นแหละครับ อ่า แล้วก็สร้างในภาคอีสานน่าจะเป็นสมัย อ่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับพุทธศตวรรษที่พุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เพราะว่า พอพอถึงสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง มีการลงไปสร้างนครวัดใช่ไหมครับ เมื่อมีการลงไปสร้างนครวัดก็เอารูปแบบของ อาทางภาคอีสานไปใช้อย่างเช่นว่ารูปแบบของ ปราสาทหินพิมายนะครับเอาไปเป็นรูปแบบหรือ รูปแบบของ ปราสาทเมืองต่ำก็มีส่วนนะครับดูดูตามลักษณะของ การการสร้างนะครับ จะเป็นไปในลักษณะ พราหมณ์ คุ้มครองพุทธนะครับเป็นไปในลักษณะที่ว่าเพราะว่า มันเป็นรูปแบบที่ทางสยามเทศเขาออกแบบไว้ก่อนแล้วครับก่อนที่จะลงไปสร้างนครวัดนะครับอันนี้มันเกี่ยวพันกับการสร้างนครวัดเพราะว่า พบหลักฐานที่นครวัดอีกเหมือนกันนะครับในการ ไหนๆก็นครวัดก็สร้างด้วยศิลาแล้วครับแต่อันนี้มันเป็นศิลาหยกนะครับเป็นหินหยกนั่นเองนะครับ เห็น นักวิชาการท่านว่าเป็นหินกราไฟต์นะครับแต่เราเรียกพระแก้วมรกตนะครับหินหยกหินมรกตนะครับไทยเราชอบเรียก ว่าพระแก้วมรกตนะครับทีนี้ แต่สาเหตุที่ตกไปอยู่ที่ เวียงจันทน์นั้นก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับขั้นจะบอกว่า มาจากล้านนาอาณาจักรล้านนาก็เพิ่ง เพิ่งเกิดในสมัยพ่อขุนรามนะครับ การตั้งเมืองเชียงใหม่ก็เพิ่งตั้งใน พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าเห็นไหมครับอยู่ในสมัยตรงกับสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับอ่า นั่นแหละคือการตั้งเมืองเชียงใหม่ทีนี้ว่าพอตั้งเมืองขึ้นมาแล้วจะมีความเชี่ยวชาญการสร้างพุทธรูปได้งดงามขนาดนั้นก็ไม่ใช่อีก เพราะว่าการรู้จักสร้างพุทธรูป ก็ได้ไปจาก สุโขทัยนะครับเขาช่วยทุกอย่างนะครับเขาช่วยให้มีศาสนาด้วยให้เอาศาสนาไปใช้นะครับส่งคนมาช่วยสร้างบ้านแปลงเมืองให้เมืองเชียงใหม่เกิดขึ้นนะครับแล้วเชียงแสนก็ตามมาถึงภายหลัง สุโขทัยเขายุบตัวนะครับ ล้านนาเขาก็เป็นเอกเป็นเอกเทศนะครับก็เป็นเป็นเป็นล้านนานะครับเป็นล้านนาแต่ว่า อ่า รับอารยธรรมไปไปจากสุโขทัยรูปแบบก็คงจะคล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าพุทธรูปองค์นี้น่ะ ไม่น่าจะสร้างเพราะว่าไม่น่าจะสร้างในสมัยสุโขทัยในสมัยยุคพ่อขุนรามก็ไม่น่าจะสร้างได้นะครับหรือในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็ไม่น่าจะสร้างได้นะครับเพราะว่า เพิ่งไปยึด ครองใหม่ๆเพิ่งเพิ่งลงไปจากภาคอีสานกับพ่อขุนผาไปยึด จากขอมสบาดโขนนะครับก็แต่ว่ามันมีหลักฐาน มีหลักฐานว่าสุโขทัยก็รู้จัก รู้จักฐานพระพุทธรูปแบบแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ อันนี้พุทธรูปที่นครวัดนะครับเนี่ย พุทธรูปที่นครวัดเมื่อสร้างนคร วัดเสร็จเรียบร้อยก็เอาพุทธรูปไปตั้งนะครับอ่า อ่าก็เห็นไหมครับออก ออกเป็นอีสานอีสานนะครับ <laughs> พุทธรูปทวารวดีนี่ผมจะให้ดูตัวนี้นะครับผมจะให้ดูหลักฐานนี่ที่เมื่อสร้างพระแก้วมรกตแล้ว อันนี้นี่พุทธรูปศิลานะครับอ่า อ่า แล้วก็ก็ออกแบบไว้อันนี้ออกแบบไว้ตั้งแต่ยังไม่มีเชียงใหม่นะครับยังยังไม่มีตั้งแต่ตั้งแต่พ่อขุนผายังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปกู้เมืองสุโขทัยพ่อขุนผาพ่อขุนศรีพ่อขุนบางนั่นแหละยังไม่ได้ไปกู้เมืองสุโขทัยนะครับไออันนี้ก็มีอยู่แล้วในนครวัดนะครับพระพุทธรูปก็มีอยู่แล้วในนครวัดนะครับเป็นของฝ่ายเถรวาทนะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยข้างบนสุดของปราสาท ขององค์ปราสาทนครวัดถึงเป็นบัวบานยังไงนะครับถึงเป็นบัวบานนะครับเป็นบัวชั้นซ้อนขึ้นไปเป็นบัวบาน บัวบานแล้วก็จะมีสโลปกลมนั่นแหละครับหมายถึง พระจันทร์เต็มดวงนะครับผู้ ผู้มีจันโทเต็มดวงนั่นแหละครับก็คือพระพุทธองค์นะครับ ตรัสรู้ด้วยพระมีพระญาณพระสยุมภูญาณนั่นแหละครับมีมีพระ มีพระญาณนะครับ ประดุจดังดอกบัวบานนะครับ นั่นแหละครับก็เลยใส่ดอกบัวบานไว้บนปราสาทนั่นแหละครับ ส่วนข้างล่างมาก็มีทั้งพุทธรูปมีทั้ง พระศิวะมีทั้ง พระนารายณ์นะครับเทพต่างๆนานานะครับเพราะว่า อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าก่อนจะสร้างนครวัดนะเขามีอยู่ก่อนแล้วครับเขาทำเขาออกแบบไว้ตั้งแต่มีสยามเทศแล้วก็ต้องมีเทพ เทวะคอยคุ้มครองพระพุทธศาสนาแล้วก็ชาวสยามด้วยนั่นแหละครับ คุ้มครองเพื่อให้ชาวสยามนั้นได้ ได้มี อ่าศาสนาคงอยู่ในไอ้แปดหมื่นสี่พันคำสอนนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าไปตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เอาลงไปเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกลีบบัวก็จะออกแบบแบบนี้ถามว่าออกแบบแบบนี้เอามาจากไหนเห็นไหมครับเอามาจากไหนเนี่ยก็เอามาจากรูปอ่ารูปทรงของทวารวดียังไงล่ะครับอ่าในปราสาท เขาพระวิหารก็มีนะครับนี่นี่นี่เนี่ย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 นะครับนี่ นี่ครับเนี่ยออกแบบเป็นดอกบัวก็จะใส่ลายนี่ครับอ่าลายมงคลเนี่ยเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจะเทียบให้ดูนะครับ อ่า เนี่ยเมื่อแกะสลัก อ่าพระพุทธรูปแล้วก็ใส่ก็ใส่เห็นไหมครับเนี่ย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 อ่า ก็อันเดียวกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูเนี่ยนี่นี่นี่ เห็นไหมครับเนี่ยบริเวณนี้ก็จะใส่พลอยนะครับประดับพลอยด้วยนะครับแล้วก็ใส่เงี้ยเป็นแทนดอกบัวอันนี้ก็จะมองว่าเป็นใบโพก็ได้เป็นอ่าเป็นใบบัวก็ได้นะครับอ่าสวยเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นลายอย่างเงี้ย ก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยาวรมันที่หนึ่งนะครับอ่าอันนี้ได้มาจาก อ่า อ่าเขาพระวิหารนะครับนะอ่าเห็นไหมครับ อ่าบานประตูเขาพระวิหารไหมครับใส่ลายเอาไว้ก็ ก็ ก็ลายนี่แหละครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้ ฐานล่างอ่ะฐานฐานดอกบัวบัลลังก์ฐานบัลลังก์ข้างล่างน่ะ อ่าก็คง มีอยู่ในองค์พระแก้วมรกตมรกตที่เอามาจากเวียงจันทร์นะครับที่อาราธนาที่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งอาราธนามาจากเวียงจันทร์นะครับรูปทรงด้านล่างนี่ผมสันนิษฐานว่า อ่า ทำตั้งทำเสร็จตั้งแต่ตั้งแต่แกะสลักพระพุทธรูปองค์นี้เสร็จก็ใส่ฐานไว้นะครับแต่ด้านบนอาจจะ อาจจะไม่ได้ประดับทองคำทีนี้เมื่อในหลวงอาราธนามาก็ ก็อ่า ก็ได้มีมีเครื่องทรงประกอบนะครับตามแบบ อ่า ตามแบบที่สืบทอดกันมาในภาคอีสานนะครับก็คือว่าอ่ารูปทรงของพระมงกุฎนะครับอ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็สืบมาแต่กรุงศรีอยุธยาแต่กรุงศรีอยุธยาก็สืบมาจากภาคอีสานเพราะว่าเป็นคนภาคอีสานนะครับ <laughs> นั่นแหละครับและที่นี่พระแก้วพระแก้วอ่าอ่าศิลา ก็มีอยู่ใน ในโคราชก็มีอยู่นะครับที่มีที่มีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับก็ก็คือองค์นี้นะครับองค์นี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่มรกตนะครับเนี่ยเป็นเป็น เป็นพระแก้วศิลานะครับเนี่ยที่ออกแบบไว้นะครับพอตั้งเมืองโคราชก็เอาไปก็เอาอาราธนาไปไว้ที่วัดบึงที่เมืองโคราชนะครับอ่า อ่าเมืองโคราชก็ตั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับสมัยอยุธยานะครับแต่ว่าพระพุทธรูปองค์นี้อาจจะถูกแกะสลักอยู่ก่อนแล้วทีนี้ เมื่อเมื่อย้ายไปก็ เอาของเก่าไปไป ไปตั้งไว้เคารพบูชาด้วยในวัดบึงนะครับที่ผมไป ไปนมัสการมาผมก็ได้ถ่ายภาพมานะครับอ่าอันนี้ก็ชี้เห็นว่ามีการสร้างหยกแล้วครับแต่อาจจะไม่สวยงามเท่าพระแก้วมรกตนะครับแล้วก็ มีมีสังวานเนี่ยนะครับมีสังวานด้วยในนี้ครับแล้วก็ใส่เจาะใส่ ใส่หินหินสีนะครับอ่า ใส่หินสีลักษณะหินสีนะครับอันนี้โบราณนะครับของโบราณมีรูปทรงอย่างน้อยก็เป็นต้นแบบแรกๆนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องสวยงามมากนะครับอ่าแต่ที่นี่พระแก้วมรกตองค์นี้ รับรองเลยไม่ได้สร้างที่สุโขทัยและและทางล้านนาไม่ได้สร้างนะครับอ่า อ่า นะครับเพราะว่า ไม่สอดคล้องกับหลักฐานแวดล้อมบริบทอื่นๆนะครับอ่า เพราะว่าอันนี้ทางล้านนาจะไม่มีนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ลายแบบเนี้ยลายดอกบัวแบบเนี้ยมันเป็นลาย ที่สืบทอดกันมาอ่าเป็นพันปีนะครับของทวารวดีเขาแล้วก็ใส่ลายตัวนี้แล้วลายตัวนี้ก็เป็นพันพันปีแล้วครับลายเนี้ยนะครับแล้วก็สืบทอดมาถึงกรุงศรีอยุธยานะครับพอมาถึงกรุงศรีอยุธยาปุ๊บ พระแก้วมรกตนี่ได้ถูกอัญเชิญอาราธนามาในสมัยรัตนโกสินทร์เห็นไหมครับแต่กรุงศรีอยุธยาเขามีลายนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับกรุงศรีอยุธยาเขาก็มีลายนี้อยู่แล้วก็นี่คือนี่นี่นี่ลายในกรุงศรีอยุธยานะครับลายดอกบัวนะครับผมจะให้ดู อ่านี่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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ปึ๊บวางไว้ก่อน อ่าเสียลานิดนึงนะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมเห็นลายดอกบัวไหมครับเนี่ยเนี่ย ลายที่อยู่ในฐานบัลลังก์พระแก้วมรกตนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณ อ่ารองศาสตราจารย์นะครับ ดร พระมหา อ่า จิรวัฒน์นะครับ อ่าท่านเอื้อเฟื้อมานะครับมันอ่าอันนี้เป็นเอกสารสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเนี่ยเนี่ยให้ดู เอกสารสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้ อันนี้ไตรภูมิแบบกรุงศรีอยุธยานะครับเอกสารนี้มี มาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ตกทอดมาถึง สมัยรัตนโกสินทร์นะครับผมก็ได้ดูอันนี้เนี่ยเนี่ยดูพระพรหมสีหน้านะครับดอกบัวบานจนจนผมนึกว่า อ่ายอดปราสาทของ ของอ่า อ่าปราสาทบายนอาจจะอาจจะเป็นพรหมสีหน้าก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่พระโพธิสัตว์เอาว่า เอาว่าโลกิเตศวรอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นพรหมสีหน้าก็ได้นะครับ <laughs> นั่นแหละครับเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันคล้ายนะครับเนี่ยมันคล้ายมากเลยครับเนี่ย อ่าเนี่ย เนี่ยองค์ปราสาท เนี่ยสามยอดนะครับองค์ปราสาทลักษณะนครวัดก็ยังยกยกมาวาดอยู่ในนี้นะครับทีนี้หลักฐานว่า พอสืบอย่างนี้มาเนี่ยครับในหลวงรัชกาลที่หนึ่งก็สืบ พระมงกุฎนี่ก็สืบมาแต่อยุธยาใช่ไหมก็นี่ เนี่ยรูปแบบเห็นไหมครับเนี่ย รูปแบบเห็นไหมครับ อันนี้ พระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนต้นเห็นไหมครับก็เอารูปแบบไปจากอีสานนะครับพระมงกุฎเนี่ยนะแล้วก็ใส่ลายใส่ลาย ก็ไปจากภาคอีสานนะครับเพราะว่าคนอีสานเขาลงไป เขาลงไปสร้างนครวัดนะครับทั้งเขมรทั้งลาวนะครับไม่ใช่ไปแต่เขมรแล้วก็พอจารึกเป็นภาษาเขมรปนเข้าไป เป็นส่วนใหญ่ก็จะไปมองว่าเขมรสร้างคนเดียวก็ไม่ถูกนะครับกุยเขาอยู่เบื้องหลังเขายัง ไม่มีอ่าอย่างน้อยเขาผู้ดูแลช้างเขาช่วยชักลากนะครับต้อง ต้องอ่าพูดอย่างเป็นธรรมก็คือช่วยกันสร้างนะครับช่วยกันสร้างทั้งเขมรทั้งลาวนั่นแหละครับเพราะว่า พ่อขุนบางพ่อขุนผาก็ยังเป็นลาวเลยนะครับอ่าลาวเขมรปนกัน <laughs> อ่าผู้เป็นราชบุตรเขยของ ของอ่าพระเจ้าชัยวรมันที่ที่เจ็ดพ่อขุนผากมลเตงอันผาเมืองก็เป็นลาวนะครับอ่าถึงได้ชื่อผานะครับอ่า ลาวหรือไม่ลาวก็ดูภาษาสุโขทัยนั่นแหละครับก็เขมรปนลาวนะครับเป็นภาษาเขมรปนลาว <laughs> วันนี้ไม่พ้นนะครับแต่ว่า ชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นชื่อภาษาอินเดียก็จริงนะครับทำให้เรามองย้อนหลังว่าอ้าว ท่านเจ้าเมืองก็อาจจะมีพื้นฐานชื่อเดิมมาเป็นภาษาเขมรเป็นภาษาลาวก็ได้แต่ว่าเมื่อเป็นเจ้าเมืองเมื่อเป็นกษัตริย์แล้วก็ต้อง อ่าใส่ชื่อเป็นมงคลให้เป็นภาษาบาลีมั่งเป็นภาษาสันสกฤตมั่งนะครับถึงได้มีพระเจ้านั่นพระเจ้านี่พระเจ้าชัยวรมันพระเจ้าสุริยะวรมัน อาจชื่อเดิมตอนที่ท่านประสูตินั่นก็อาจจะมีอีกชื่อหนึ่งเหมือนพ่อขุนผาขุนบางก็เป็นไปได้อีกนะครับ